อืม
เราจะไปเขาชีจันทร์กันเหรอ แต่ว่า
อืมบ้านหลังนี้สวยจังเลย
ถ่ายแต่ตีน เนี่ย สวยไหมสวยไหม
บ้านคาเฟ่เนี่ยเลย
ค่ะแม่
เขาคาเฟ่มันบ่เทดอกเด้ออ้ายเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน
ที่อะไรอ่ะ
ยาวไปก่อนนะคะ ยาวไปก่อนนะคะ บ้านเขาสวยงามจริง
โอ้โหพี่เดิน
ๆ เลยอ่ะ
ทรงแบบยุโรปเลยอะ
ไม่น่าเข้าไปเนาะ
นะ
มันเป็นที่สักอย่างนี่แหละ
โอ้โห
ที่ถ่ายรูปเยอะ
เหมือน
โอ้ตายตาย
แน่เลยอ่ะ
แลนด์มาร์ค
เหมือนแหละเหมือนเมืองเมืองนึงเลยอะเหมือนเหมือนต่างประเทศอ่ะ
แลนด์มาร์กเหรอ
แม่
อืม
นี่ดิฝรั่งมารอบหน้าไปทำแบบนี้กันถ่ายรูป
แต่มันเป็นที่อะไรอะ
เนี่ยคนไทยมาไม่ได้นะจ๊ะ เธอจะต้องมากับฝรั่ง
อืม
ใช่ไหมคะมาดาม
อืม
บ้านแบบทรงยุโรปโอ้โห จอดฮออยู่ข้างบนหลังคา
โอ้
มันคืออะไรอะสวนยางเขาเหรอ
นี่ฮอส่วนตัว
โอ้เฮาโชคดีค่ะว่าฝนบ่มามื้อนี้
วันนี้ไม่มีฝนเลยเดินทางแบบปลอดภัยไร้ฝน
เออมีความโชคดีเด้นี่
เนาะ
เออ
ฝนไม่ตก เราได้ชมป่าดงพงไพร
ปกติ บ่แม่นปกติมันย่อยเป็นยางชลบุรีอะ
อ้ายอันนี้มันเขตระยองแล้วใช่ไหมคะ ออกจาก
ชลบุรีระยองจันทน์นี่มันย่อยเป็นยางนี่ฝน
อื ม จุดมุ่งหมายเราอีกกี่กิโลคะ
สิบหกครับ
อีกสิบหกกิโล เราชมป่าเขาลำเนาไพรไปก่อน
พาบอกเดินไปดูทะเลมาแล้ว
อืม
โครงการป่าแล้วที่สงวน
ทะเลก็ได้ไปแล้ว เราก็ขึ้นเขากันมั่งอ้าว
ไปเดินฮะสิไปยางฮะอืมฮะมาแล้ว ทะเลก็ฮะมาแล้ว
โอ
โอ้
ทางมันก็จะสวยงาม โร่งดีจังเลย
เออสวยเนาะ
ถนนเส้นนี้เขาจะพาเราไปไหนนี่สวยงามดีจริง ๆ เลยนะคะ วันนี้ขอชมธรรมชาติอีกวันเลยนะคะ
โอ้ทะเลเหรออยู่ข้างหน้า ไม่เป็น
ไม่ใช่
ใช
เช่นนั้นอ๋อฟ้าเหรอ
่
เรานึกว่าทะเลเนาะ
เราอยู่บนเขา
เออ เราอยู่บนเขา
เรานึกว่าเราจะลง อุ้ยเรามาเที่ยวทะเลหมอกอุ้ย
เฮ้ยเราอยู่บนเขาเหรอเนี่ย
วิแม่
เฮ้ย เราอยู่บนเขานะเนี่ย
นี่เธอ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 เวลาเธอขับ
ถ้าไอ้มาร์คไม่พูดฉันไม่เบานะเนี่ย
ไม่ระวังนะ
อุ้ย ฉันไม่รู้ข่าว
ลงเขานะจ๊ะลงเขานะคะ
ฝรั่งเขาไม่รู้นะว่าเราไปมาช้า
เออ จุดมุ่งหมายเขาบ้านเขาอยู่ไหนน่ะ
ไอ้ยา
มาร์คมาร์คเธอดูไอ้แผนที่ถูกไหมเนี่ย
ข้าง
ว่าเราไปไหนกัน
นี่
ทำไมเราได้บุกเขาอะมาร์คอยู่ดี
โครงการป่าสิริครับกำลังเข้าออกกำลังจะเข้าถนนใหญ่
อืม
ๆ โอ้ ไม่รู้นะเนี่ยว่าอยู่บนเขา
เนี่ยอีกหกร้อยเมตร
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเราจะได้ถึงจุดมุ่งหมายเราหรือยัง
ๆเสียงจันเหยียดอย่างเดียวอะ
เอ อเหยียบอย่างเดียวเลยไม่รู้ว่าอยู่บนเขานั่นน่ะ
ทางมันข้ามเขามาแล้วระยองระยองสัตหีบนะคะ
เหลือสิบสี่กิโล พอๆกับบ้านเราไปพนมไพรอะ
จะเชิงเสาแม่ แม่นี่คือขอให้คุณเดินทางโดยสวัสดิภาพครับท่านผู้ชม
ระยองยิ่ง
ใช่ตอนนั้นเราเข้าจากทางนี้แม่
เลี้ยวซ้าย
ฮะ
อืม
ที่เรามา เราเข้าทางนี้
นี่ไงเราถึงถนนใหญ่แล้วครับ ข้าวแกงก๋วย
ที่เราแวะตรงนี้อะนะเดือนนะ
ใช่ใช่เรา
เราแวะกาแฟอะ
โอเค โอเค โอเค